ปากแล้ว
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
วันครบรอบ7 เดือนของเรา
เราดูความรอดดิแต่งตัวดิเฮ้ย
วันนี้มากินข้าวครับที่เกเฮาคาเฟ่กัน ตอนแรกจองอะไรอ่ะจองที่จอง
Above Eleven
Above Eleven ไปนะครับ ต้อง cancel นะครับ
cancel นะครับไปดูหมาแทน
แทนไม่อยากไปแล้วเลยต้องมากินที่นี่แทน
ขี้เกียจแต่งตัว
ไม่เคยพูดเลย พูดเลยนะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่สนับสนุนครีมหน้าใสนะ
ไม่เกี่ยวเลยจะบอกว่า
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อนะครับ
ขอบคุณนะฮะสำหรับคำอวยพรในวันครบรอบของเรา7
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อแพ็กเกจแล้วนะครับเป็น
เดือน โอ้ยน้ำกระเด็นกระเด็นว่ะ
ตัวเองน้ำประเด็นน่ะ ตัวเองน้ำแตกใส่หน้า
ทุเรศทุเรศทะลึ่ง
เขาเดี๋ยวนะครับมาแล้ว
มาแล้วขนมปังมาแล้ว
เกือบไหม
ไม่ออก นี่นะครับสั่งมาเกฮาวกินแค่นี้พอ
เนี่ยกินแค่นี้นะกินของฟรีนะครับ
ใช่
กินแค่ของฟรีนะ
สั่งอาหารมาเยอะมาก
สวัสดีครับ
หิวมาก
คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็คงจะถาม มีประเด็นนะครับ เรื่องที่ว่า แรงรักการไหมนะครับ
นี่นะครับให้ดูอาหารโปรดมาก ก็คือก๋วยเตี๋ยวหอมหมูสับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ
ถ้าแนะนำมากินนะครับถ้าใครมากินร้านนี้ต้องสั่งเป็นอาหาร favorite ของการเลยโอ้โห
เดี๋ยววันนี้นะครับ จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ทำนานไปแล้ว ไม่ร้องร้องเดียว
คิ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 โยมิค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 ิโยมิ
น่าเกลียด
เนี่ยนะครับเดี๋ยวบอจะบอกวิธีทำนะครับ
เคยกินปะ
เคยกิน ทำให้ดู
มันนานไปแล้ว
นี่ครับอันนี้นะครับ เอาไว้
คุมหัว
คุม ครับ
คุมหลัง
เพราะว่า
เดี๋ยวนะกระเด็นเห็นไหมเห็นนะหัว
น้ำพุกระเด็นนะครับ จริงๆนี้ไม่ได้มาเอามาปิดจริงๆนะครับ ให้สะบัดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ยัดไว้หลังคอนะครับ นี่นะครับนี่ครับ
น่ากลัวน่าเกลียด
คือยัดไว้หลังคอ อะไรเลยนะครับ
เป็นผมปลอมทั้งนั้น
นานละ
ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันเจอใครที่ไหนไม่รู้ไปแล้วบ๊ายบาย
นะครับ
สวัสดีครับกินข้าวแล้ว